นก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 
มาดิ ตายอยากเฮีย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  ฮึบนี่ไงหลอกหลอกลงหลอกลงเอาเฮียลงจริงเฮ้ยเฮ้ยโดนกูหลอกโดนกูหลอกโดดไปโดดไปโดดไป
โอ้ยถ้าเป็นเลือกข่าวนี้โดนนะเนี่ย
อย่าบิงในสัตว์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  อย่าบิงในสัตว์โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเขาทำอะไร
ได้อยู่ดิเออนี่ไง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  นี่ไงยิงอีกรอบไง เฮ้ย นกไงเอาเหี้ยใส่นกไม่ทันเอาเหี้ย เฮ้ยนกเจียววี เฮ้ย ป้องโอ้ยเหี้ย
ว่าเราโหนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์ ตายอยากไอ้สัตว์ อุ้ยนี่หลบมาก่อนหลบมาก่อนเจสองอุ้ยเกิดใหม่ไม่รู้โอ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
อะไรอะน้องไม่อ้วนจริงโน
แม่งลุมกู
A few moments later.
มันเพิ่งบิงไปอ๋อนี่เควินมาเจอเซียเออ อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเฮ้ยว่าไงว่าไงโดนลุมแล้วไงไม่ตายแล้วกันไอ้เหี้ยโดนลุมแล้วไงไม่ตายแล้วกันอุ้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอากี่เครื่องดีก็ดูเอากี่เครื่องดีตั้งใจปั่นไฟให้ผมหน่อยนะตั้งใจปั่นไฟให้ผมหน่อยนะ ฮึบนกเซียววีไปก่อนนกเซียววีไปก่อนลากูน ลากูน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  ลากูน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  ลากูนกูขอดูดก่อนขอดูดนกก่อนขอดูดนกก่อนขอดูดนกไก่เอ้ยขอดูดนกหน่อยดูนกไก่คืออะไรไม่รู้ไม่รู้ขอว่ากับพี่สาวก่อนกันว่ากับพี่สาวก่อนละกัน ขอดูนกไก่ดูนกไก่ไม่ใช่ดูนกก่อนนะดูนกไก่ นกไก่โอเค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 ครบสองก็เอ้ยครบนกแล้วครบนกแล้วตายอ่ะเออ ฮึบ <laughs> ไม่บัฟหรอกเก็บไว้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  เก็บไว้เก็บไว้วันนี้เราจะมาเล่นกับพี่สาวกันนะครับ1-1กับพี่สาวนะครับวันนี้เรายาวนะครับก็ดูยาวนะครับอุ้ยเหี้ย ลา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 อุ้ย เหี้ย สาวทุกโลกไปเหี้ยกันละตีไม้อุ้ยเหี้ยอุ้ยตีไม้โอ้ยหมอ เฮ้ยมาจริงเกชาจริงเกชาจริงไอ้สัตว์มาดิมาดิยิงไม้ไอ้ยาไอ้ยาใช่ใช่ ไอ้ยาใช่ใช่โอ้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ย แมทสั้นกูเล่นได้ครับแมทยาวกูเล่นได้ครับ แมทยาวกูเอ้า มึงโดนได้ไงอะ ลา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 อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอเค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 กูเข้าใจมึงเสมอแหละไอ้สาวกูเข้าใจมึงเสมอแหละกูเข้าใจมึงเสมอแหละเข้าใจมึงตลอดอะเข้าใจมึงตลอดอะ ไม่เคยไม่เข้าใจมึงสักนิดอะไม่เคยไม่เข้าใจมึงสักนิดอะ มองหน้าเรื่องอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเกือบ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 ไอ้สัตว์เกือบเกือบไอ้สัตว์เกือบเกือบไอ้สัตว์ โอเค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 เข้าแมนนี้เข้าแมนนี้กูเข้าแมนมาแล้ว ฮึบโอเคโอเค ฮึบโอเคโอเคโอเคนกเจียววีไปก่อนนกเจียววีไปก่อนมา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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอะไรจะทำมักสิกูอย่าเก่งอย่าเก่งยังไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner พี่สาวได้เดินมาก่อนในฤดูของ winter เฮีย ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเคได้อยู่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  เฮ้ยทำบั๊กสิกูตายอยากเฮ้ยจะทำบั๊กสิกูหรอกูไม่ชอบเลยนะคนทำบั๊กเก่งๆอ่ะ กูไม่ชอบเลยนะไอ้เหี้ยนกกี่ตัวแล้วไม่รู้แต่กูหลายตัวแรกก็ได้กูรู้ว่ากูหลายตัวรู้กูหลายตัวรู้กูมั่งมีสีสุขนกอะกูรู้ว่ากูมั่งมีสีสุขเจสองอุ้ยตายเฮ้ย ตายเลย สองเครื่องติดไม่เป็นไรได้อยู่ ช่วยพี่ทีน้องช่วยพี่ทีน้อง เกิดใหม่เป็นลูกโอชี ไอ้จูนกูเกิดใหม่เป็นลูกโอชีครับพี่สาวโทษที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 เฮ้ยไอ้เหี้ยโอเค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 กูออกมาตรงนี้กูออกมาฝั่งนี้กูออกมาฝั่งนี้โอเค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  หลอกไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวกูหลอกเดี๋ยวกูหลอกฮึบนี่ไงตายอยากเออรออยู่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  ลงมาพอดีวิ่ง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  เธอชักไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปเลยจุนโอเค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 ได้แมนนี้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 เอาเชี่ยพี่สาวงงไอ้สัตว์ไปฝั่งนู้นเลยกูเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมาฝั่งนี้ก่อน โอเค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 โอ้ยวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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  มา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำดีๆทำตัวดีๆเราเป็นพี่สาวทำตัวดีๆอุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวสปินไปสปินไปสปินไปที่อื่นสปินไปโรงงานโรงงานกูลากใส่ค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 นอื่นคนอื่นคนอื่นกูลากใส่คนอื่นกูลากใส่คนอื่น กูลากใส่คนอื่นกูลากใส่คนอื่นกูลากใส่คนอื่น กูจุกเด็กกูจุกเด็กเกชาโอ้ยเชี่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 ยเกชาหมาเกชาหมาเกชาหมากินชนะ กินชนะเออมาดิมาดิมาดิกินชนะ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 ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิกินชนะกินชนะอุ้ยเชี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาดีๆทำดีๆทำดีๆเราเป็นเกชาทำดีๆเราเป็นเกชาทำดีๆเราเป็นเกชาทำดีๆเราเป็นดาราทำดีๆทำดีๆทำดีๆเรากูไปเรากูไปกูไปดูไบกูไปดูไบอะไรไม่รู้กูพูดไปเรื่อยกูพูดไปเรื่อยกูพูดไปเรื่อยเขาดูอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเขาดูตีไม้กูเชี่ยกูเชี่ยเชี่ยรอดอยู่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 กูหลอกไปทางนี้ความจริงทางนี้ กูตานี่ไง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 กูนกเซียววีไปกี่ตัวไม่รู้แต่กูหลายตัวอยู่กูหลายตัวอยู่กูหลายรอบอยู่ออกไปเลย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 เฮ้ยไอสัตว์รอดกูจะสองไปกูจะสองไปกูจะสองไปขอหาเครื่องตัวนี้ขอหาเครื่องขอหาเครื่องตัวนี้ พลาดเฮ้ยพลาดไอสัตว์พลาดอะไรล่ะ พลาดเออเฮ้ยวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดไอสัตว์มองแต่หลังหรือมองหน้าไอ้เหี้ยมองหน้าบ้างไอสัตว์ นกเออเหี้ยไปแล้วจ้ากี่ตัวไม่รู้หลายตัวอยู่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 เออเจอช็อกเจอช็อกเฮ้ยโอ้ยยังไม่โดนเจอสองโอ้ยแม่งปล่อยกูแห้งตายเลย
กลัวแล้วพี่เรากลัวแล้ว ถ้าได้ยินเสียงนี้กรุณาปล่อยผมไปเถอะ
นะ โอ้โหโอ้โห กดกราฟฟิตี้ใส่ เอาไงเอาไงชีวิตเอาไง ไปละจน ไอ้เหี้ยเล่นเป็น undead เลยสัตว์มึงเล่นเป็น undead เลยใช่ไหมชีวิตมึงนะชีวิตมึงเล่นเป็น undead เลยใช่ไหมฮะฮะฮะ undead เหรอ undead ตัวจริงเหรอ undead ตัวจริงเหรอประตูไหนเปิดบ้างประตูไหนเปิดบ้างไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบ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  ปังเจอกันเร็ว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 กูเจอ undead ตัวจริงไอ้สัตว์กูเจอ undead ตัวจริงไอ้สัตว์ นกเออไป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 เร็ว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 ปังปังเออไปเร็ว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 กูเจอ undead ตัวจริงไอ้สัตว์เจอ undead ต จริงไอ้สัตว์ออกเร็ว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 โอ้ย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 เหี้ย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 วิ่งติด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 อันนี้ตัวจริงของจริงตัวจริงของจริงตัวจริงเสียงจริงตัวจริงตายอ่ะเออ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 จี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  จีจีจีเออเออแต่เพื่อนเร็วแต่เพื่อนเร็วเร็วเพื่อนคานออกเร็ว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 เออเออเออ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย รอดไปได้ไงวะเนี่ย
เจอต้น
เอาเร็วเอากูเร็ว มากูเร็วมากูเร็ว เอากูเร็วมากูเร็วเอนี่มาเอาเชี่ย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 ขึ้นหมู จะลืมกูตัดยังก่อนนี่เฮีย
เฮ้ยพี่ชายเห็นหนูได้ยังไง
เขาดูมันง่ายเกินดิเล่นหมูป่ามันง่ายเกินดิเขาดูว่ามันง่ายเกินไปไหมเขาดูว่าไงวะเขาดูว่ามันง่ายเกินไปวะ หลอกไอ้ยะกูคิดว่ากูจะติดแถบเหรอกูเห็นแถบอยู่กูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้กูชัวร์กูรู้กูชัวร์
โอ้ยพี่ชายหนูจะไปช่วย CowboyEU
ปึ๊บนี่ไงสเต็ปอุ้ยเหี้ยสเต็ปกูมันเยอะไงสเต็ปกูมันเยอะไงมาดิมาดิมาดิน้องฮัลโหลมึงจะเอาหมูป่าเหรออีกนานน้องพูดอะไร อีกนานน้องเอ้าเหี้ยกลัวไม้เฉยเฮ้ยหมูป่าพับไม้ไม่ได้น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเอาเหี้ยไปแล้วเหี้ย ไก่จานเลย
ใครเป็นอะไรไหมฉันจะไป
เฮ้ย เฮ้ยตัดอะไรอะอะไรอะ ถ้ามันหิวกูขึ้นแน่แหละหมูอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหิวยัง
อะไรหรอเล่นอะไรเนี่ยอิว
หิวแล้วขึ้นนี่ไงไอ้เหี้ยสเต็ปกูมันดีไอ้สัตว์อุ้ยตกหมูเลยเหี้ยอุ้ยตกหมูเลยสัตว์เฮ้ยหลอก ฮะโดนกูหลอก
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโดนกูหลอกโดนโดนกูหลอกไอ้สัตว์โดนกูเข้าไปเหี้ยโดนกูเข้าไป
คนอย่างเยอะเลยคน
เฮ้ย ต่อไอ้สัตว์พี่สาวเหรอ งอนผมใช่ไหมพี่สาวงอนผมใช่ไหมงองอนะงองอนะหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว เอ้ยงองอนะ งองอนะ ปั๊มโดนกูโดนกู โดนกูไอ้เหี้ย พี่สาวฉันขอโทษนะ นี่แต่ว่าเล่นตามเกมไง เมื่อกี้ผมเทพอะเมื่อกี้ผมเทพอะก็ดู ฮึบ หายงงกูมันจะวันแถบกูตะเกียบมันจะวันแถบกูมันจะแถบกูมึงทำอะไรนี่มึงทำดีๆดิมึงทำดีๆดิคาวบอยทำดีๆแต่คาวบอยมึงทำดีๆไม่เก่งเท่ากูก็อย่าทำไม่เก่งเท่ากูก็อย่าทำไม่เก่งเท่ากูก็อย่าทำดึงมาปั๊ม โดนกูอีกรอบหนึ่งปั๊มว้าแทบอุ้ยเหี้ย ตีไป มาดิ หมาเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ หมาดิ รับนะเฮ้ยอะไรอ่ะตาย ไป เล่นอ่านไม่เป็นตายได้เถือกนี่ นี่ นี่ ตีไปอุ้ยเหี้ย มาทำไม่ไอ้บ้านนาละนวลเนาะปังนี่ไง นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ดึงว้าวลาเกิลบาแทบ เฮ้ยโดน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  โดน นี่ไงบูเคนไม่บอกพี่เหรอไปเลย ขอพี่สาวได้ไหม ไม่ได้ด้วยไม่ให้กูด้วยไม่ให้กูด้วยกูจะจับกูมาดิพี่สาวคิดว่าบล็อกเก่งเหรอคิดว่าบล็อกเก่งเหรอ ฮะออกไปออกไป S A P S A P S เอ มาดิ เธอชัก ไงล่ะไงล่ะเออ G G E C เช็ค F P S เฮ้ยเช็ค F P S F P S เฮ้ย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 กูเก็บหมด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 หมดตีเลยกูให้หมดนี่เลยเชี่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 ยเฮ้ยอย่าโลภมาก EU อย่าโลภมากเชี่ยเชี่ยเชี่ยอย่าโลภมาก EU อย่าโลภมาก EU อย่าโลภมากมึงมานี่ อย่าโลภมากอุ้ย โลภมากโลภมาก EU เข้าไปอย่าโลภมากอย่าโลภมากเราอย่าโลภมากเราอย่าโลภมากเราอย่าเก็บเราอย่าโลภมากเราอย่าโลภมาก พอเท่านี้พอ เช็ค P S เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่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 ยโอ้ย เฮ้ยกูตายเลย เย้ยกูโดนพี่สาวเล่นแล้ว ใช่ไหมพี่สาวใช่ไหมพี่สาวใช่ไหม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  เฮ้ย
เต้นง้อพี่สาวเลยค่ะ
เต้นงอพี่สาวเลย เต้นเต้นยังไงอะ นี่เต้นเต้นเต้นตื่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 นเต้นเต้นมาพี่ก้อยดูเต้นเต้นงอเต้นงอกดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม เย่ เอาเยี่ยไม่ใช่พี่สาว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งเจเลเดอร์สองคนไอ้สัตว์งอนงอนกว่าเดิมไอ้เหี้ยงอนกว่าเดิม ไอ้เหี้ย มาช่วยมาช่วยอ่ะงององอนะงอนะ เปิดไมค์เลย กดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม จะขอโทษนะนี่เอาขอโทษนะ